สมมุติว่าเป็นตอนเช้าแสงมาแล้วนะครับ โคมชาร์จ ไฟดับอัตโนมัติ สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับวันนี้เราจะมาดูไฟตุ้มแบบใช้โซลาร์เซลล์นะครับก็คือไฟตุ้มไฟห้อยหรือไฟพี่โบนะครับแบบใช้โซลาร์เซลล์ก็คือ ชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้นะครับมายังตัวโคมเสร็จแล้วตอนกลางคืนมันจะส่องสว่างเองอัตโนมัติ นี้มาดูโคมไฟโซลาร์เซลล์รุ่น OS สองร้อย นะครับตัวนี้เป็น oslight รุ่น OS สองร้อย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไฟพี่โบ้สองร้อยวัตต์นะครับตัวนี้อยู่ในกล่องตัวนี้นะครับแล้วก็มีแผงขนาดใหญ่เลย ตรงหน้าผมนี่เองนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดสอบการทำงานของไฟตุ้มหรือไฟพี่โบ้ตัวนี้ เรามาดูอะไรบ้างมีอุปกรณ์อะไร อยู่ในกล่องที่เราต้องเปิดแล้วเจอแล้วก็ เอามาใช้งานได้บ้างนะครับคลิปนี้มีคำตอบ ตามมาดูกันเลย เมื่อเราได้ตัวโคมไฟนะครับตัวโคมตัวแผงโซลาร์เซลล์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดดูก่อนขั้นแรกเปิดดูแผงก่อนนะครับว่าข้างใน ตัวกล่องแผงเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมเปิดกล่องออกมานะครับเมื่อเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยเราจะเจออันดับแรก ก็จะเป็นขาตั้งแผงตัวนี้นะครับเป็นขาเหล็กนะครับแล้วก็ดัดเป็นตัว ยู แบบนี้มาให้ แล้วก็มีรูต่างๆสำหรับใส่น็อตมาให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราดึง แผงด้านในออกมานะครับ ก็จะเห็นตัว แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นี่แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับ แผงแบบนี้เราเรียกว่าแผงโซลาร์เซลล์แบบ polycrystalline นะครับตัวนี้ แผงแบบ polycrystalline มันเหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงด้วย นอกจากจะมีแดดดีแล้วเนี่ยมันเป็นแดดจัดแดดร้อนเนี่ย ตัวแผงโซลาร์เซลล์แบบ polycrystalline เนี่ย มันจะทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับตัวนี้เราถึงเอามาให้ลูกค้าใช้ในพื้นที่ที่เป็นเมืองร้อนแผงตัวนี้ให้กำลังไฟอยู่ สิบแปดวัตต์นะครับกำลังไฟจะชาร์จไฟไปที่โคมนะครับเมื่อเรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวแผงเนี่ย มันจะรับแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงจากแสงแดดหรือแสงไฟ นะครับแผงมันจะทำการชาร์จไฟไปที่ตัวโคมทันที นะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราดูอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดทดสอบกันนะครับว่าแสงไฟจากโคมหรือจากสตูดิโอเนี่ย มันสามารถชาร์จไฟให้กับตัวโคมได้ไหมนะครับแต่ถ้าต้องการประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับทุกคนชอบถามว่า สว่างถึงเช้าไหมนะครับการที่จะให้มันสว่างถึงเช้าต้องตั้งไอ้ตัวเนี้ยตั้งแผงตัวเนี้ยให้มันตากแดดจัดๆเลยทั้งวัน นะครับทั้งวันนะถ้าเราทำให้มันตากแดดได้ทั้งวันเนี่ย ดังนั้นโคมไฟถึงเช้าแน่นอน นะครับอ่ะตัวแผงนะครับมีขามาให้แล้วก็ตัวแผงโซลาร์เซลล์แบบ polycrystalline ด้านหลังพอเรามาดูด้านหลังเขาจะให้สายไฟของแผงมาด้วยตัวนี้ มันเชื่อมติดกับแผงมาเลยแล้วก็เป็น แจ็คกลมนะครับแจ็คกลมแบบนี้แบบ ดี ซี สามารถเสียบไปที่ตัวโคมแล้วก็ใช้งานได้เลย สายยาว สี่จุดสอง เมตรก็คือ สี่เมตรยี่สิบเซนนะครับ สี่จุดสอง เมตรดังนั้นการใช้งานของสายตัวนี้ ยาวเหลือเฟือเลย แน่ อยากถามใช่ไหมว่าถ้ามันต้องการให้มันยาวกว่านั้นทำยังไง เดี๋ยวท้ายๆคลิปมีคำตอบนะครับเราดูกันต่อเลยนะครับว่านอกจากตัวแผงที่เขาให้มาแล้วเนี่ยทางรุ่น โอ เอส สองร้อย เนี่ย มีอะไรมาอีกนะครับในตัวโคมกล่องโคมตัวนี้ เดี๋ยวเราเปิดกล่องนะครับรอบกล่องก็จะระบุวิธีเรื่องของการวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ลักษณะการใช้งานที่ต่างๆสามารถใช้กับอะไรใช้กับสวนใช้กับสนามใช้กับโรงรถหรือใช้กับร้านค้านะครับมันก็ระบุมาชัดเจนแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับกับ โอ เอส สองร้อย ตัวนี้ เมื่อเปิดออกมานะครับก็จะมี ชุดรีโมทนะครับแล้วก็สายฮุกหางปลาแบตเตอรี่นะครับก็คือถ่านไฟฉายตัวนี้แหละใช้กับรีโมท ถ่านตัวนี้เป็นชุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับเมื่อเราติดตั้งโคมใช้งานได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนตัวถ่านใหม่เลยให้มันเป็นถ่านแบบ ถ่านแบบใหม่ถ่านที่ มีคุณภาพกว่าเดิมนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับแต่การใช้งาน แนะนำว่า auto ดีที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะมาแกะตัวนี้ดูว่ามีอะไรมาบ้างเดี๋ยวดูในกล่องให้ครบก่อนเมื่อเราดึงตัวโคมขึ้นมานะครับก็จะเห็นโคมขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่น โอ เอส สองร้อย นะครับถ้าเป็นของทางร้านนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ ระบุเลยว่าเป็นพัทธิลา ไอ ที นะครับตัวโคมมีตะขอแบบสแตนเลสแขวนตรงนี้นะครับสามารถแขวนได้ ถ้าจะเอาไปแขวนแนะนำว่า ควรที่จะมัด ตัวตะขอนี้ไว้ด้วยนะครับเวลาลมพัด กระแทกกระเทือนอะไรชน โคมจะได้ไม่หล่นตกเสียหายนะครับใช้งานได้ ตัวสายที่ให้มาตัวนี้เป็นจุกครอบแบบ กันน้ำนะครับมันสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่ง ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราจะเอาไปติดกลางแจ้งเลย ก็ เอาปืนกาวซีลซะหน่อยนะครับหรือเอาเทปพันตรงนี้ซะหน่อย ให้มันน้ำเข้าได้ยากขึ้นนะครับตัวโคมมันก็จะมีอายุที่ยาวนานนะครับตัวโคมตัวนี้ โอ เอส สองร้อย ไซส์ขนาดนี้ดูมือผมนะครับมือผมจับอยู่อย่างนี้เลย นะ ต่อมาที่ทุกคนชอบถามนะครับ ในกล่องโคมตัวนี้ก็จะมีพวก วิธีการใช้งานภาษาไทยนะครับผมทำวิธีการใช้งานภาษาไทย วิธีการใช้งานรีโมทนะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อจากทางร้านก็อยู่ในนี้นะครับดังนั้นซื้อจากที่ไหนไม่ว่าแต่ซื้อจากของเรา มีอันนี้ด้วย นะครับ อ่ะ ตัวกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวปิดกล่องเอาไว้ มาดูตัวอุปกรณ์กันบ้างนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามีอุปกรณ์มาให้ครบ ดึงออกมารีโมทแบบ Type A นะครับแบบ Type A ตัวนี้ ก็เป็นตัวเล็กนะครับสีขาวตัวนี้ Type A อ่ะวางตรงนี้ก่อน แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี มาให้สาย ยู เอส บี ใช้ทำอะไรใช้สำหรับชาร์จโคมกรณีเราบอกว่าเราจะไม่ได้ใช้แผงโซล่าเราจะใช้ที่ชาร์จ มือถือมือถือเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เสียบมาชาร์จกับตัวโคมก็ทำได้เช่นเดียวกันตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น ชุดพุกชุดน็อตนี่ชุดพุกชุดน็อต แบตเตอรี่หางปลาสำหรับยึดแผงกับขาทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไปหาซื้ออีกแล้วนะครับชุดเนี้ยมาพร้อมครบพร้อมใช้งาน นะครับ คลิปนี้มาทดสอบตัวโคมกันนะครับว่า ตัวโคมสามารถทำงานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนแรกเอารีโมทมาใส่ถ่านก่อนนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถ่าน ใส่ถ่านเพื่อให้รีโมททำงานได้นะครับ ใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วรอเลย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาสายที่มาจากแผงนี้เสียบเข้ากับตัวโคม นะครับ เสียบเข้าตัวโคมนี่ เสร็จแล้วเขาจะให้จุกยางมาสำหรับหมุนล็อก ให้มันแน่นนะครับกรณีเราติดนอกบ้านมีฝุ่นมีลมมี ละอองฝนละอองน้ำที่เรารดน้ำต้นไม้ เอาเทปพันสายไฟพันตัวรอยต่อนี้เอาไว้นะครับกันน้ำเข้าแต่จริงๆจุกนี้มันจุกกันน้ำอยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูการทำงานของตัวโคมนะครับ เมื่อเรา เสียบ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นี้เข้าไปที่ตัวโคมแล้ว โคมจะกระพริบเป็นสีแดงนะครับสีแดงเล็กๆถ้าเราดูในที่มืดนะครับก็จะเห็นว่าโคมกระพริบอย่างเช่นบางคนเนี่ยเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไว้บนหลังคา แล้วตัวโคมเนี่ยไว้ในโรงรถหรือไว้ในห้องในบ้าน ตอนกลางวันโคมมันก็จะเป็นสีแดงกระพริบอยู่ นะครับ แสดงสถานะการชาร์จ มันชาร์จไปเรื่อยๆทั้งวันนะครับเมื่อไหร่ที่มันเต็มระบบของแบตเตอรี่มันจะมีวงจรตัดการชาร์จเองนะครับแต่ไฟสถานะยังคงอยู่เสมอให้รู้ว่าขณะนี้ แผงโซล่าทำงานอยู่ นะครับ เมื่อไหร่ที่แผงโซล่าไม่ทำงานแล้ว โคมไฟจะเปิดตัวเองขึ้นมา ดูนะครับ นี่ โคมไฟเปิดตัวเองขึ้นมา ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้รีโมท โคมไฟทำงานแบบออโต้นะครับ สมมุติว่าเป็นตอนเช้าแสงมาแล้วนะครับ โคมชาร์จ ไฟดับอัตโนมัติ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แค่วางโคมหรือแขวนโคมไว้ในจุดที่เราต้องการนะครับ หกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งเนี่ย โคมติดแน่นอนนะครับ อ่ะ คว่ำแผงให้สนิท ปุ๊บ ไฟติดอัตโนมัตินะครับ ใช้งานได้ ตัวนี้เหมาะสำหรับใครนะครับ ผมบอกก่อนเหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับร้านค้านะครับ อันนี้แขวนไว้ที่รถ เหมาะสำหรับแขวนหน้าบ้าน ชายคา ที่นั่งเล่นใต้ต้นไม้ นะครับ หรือจุด ต่างๆที่เรา เอ้ย เราจะต้องเปิดไฟทั้งคืน เราไม่อยากเปิดไฟใช้โคมตัวนี้ ไฟฟรีจากแสงแดด แสงส่องเข้าตรงนี้ ชาร์จไฟไปที่โคม ตอนกลางคืนใช้งานได้นะครับ วันไหนฝนตกทำยังไง วันไหนฝนตกก็ช่างมัน มันก็ใช้งานได้ ตามเวลาที่มันสามารถชาร์จได้ พรุ่งนี้มันก็ชาร์จกันใหม่ นะครับ เราโอ้ยฝนตกวันนี้ต้องถอดโคมแล้วไปชาร์จในบ้าน ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นนะครับ รอบของการชาร์จ แผงโซลาร์เซลล์มันชาร์จไฟให้โคมสม่ำเสมอนะครับ ฝนตกติดต่อกันหลายวันมันชาร์จได้น้อย กลางคืนมันก็ใช้ได้น้อยนะครับ เมื่อไหร่ที่วันที่แดดดีกลับมา ตัวโคมเนี่ยมันจะเก็บไฟฟ้าได้เยอะขึ้นในช่วงกลางวัน เราก็สามารถใช้งานได้ เต็มที่นะครับ ทีนี้มาดูรีโมท ถ้า เราจะเปิดด้วยรีโมทก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน กด on โคมไฟก็ติดอัตโนมัตินะครับ ใครถามว่าขณะชาร์จ เปิดแล้วโคมติดไหม ก็ตอนนี้ผมชาร์จอยู่ ตัวนี้เป็น option เสริมนะครับ ก็จะเป็น ตัวสายต่อขนาด ห้า เมตรนะครับ ก็เป็นแจ็คเสียบได้ทันที นะครับ นี่แจ็คแบบนี้นะครับ ก็มีความยาว ห้า เมตร กับความยาว สิบ เมตร ตัวนี้เป็น option สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ สายของเดิมมีอยู่แล้ว ตัวนี้ สี่จุดสอง เมตร นะ ต้องการความยาวเพิ่มเติมอีก ห้า เมตร ก็บวกตัวนี้ไป นะครับ หรือต้องการ สิบ เมตร ก็ใช้สายตัวนี้เลย จบจบ ต่อได้ยาวนะครับ สิบ เมตร หรือบางคนบอกต้องการยาวเป็นพิเศษก็เอาสายนี้ต่อสายนี้แล้วก็ไปต่อสายนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตามคลิปที่เราเคยทำให้ดู ตัวนี้ อ่า คลิปนี้นะครับก็ได้แนะนำตัวโคม OS สองร้อย นะครับ หรือที่เราเรียกว่าพี่โบ้ สองร้อย วัตต์ ไฟพี่โบ้ สองร้อย วัตต์นะครับ ไปเรียบร้อยแล้ว มีแนะนำอุปกรณ์ทั้งหมดแล้ว มีแผงขนาดของแผงตัวโคมการใช้งาน อุปกรณ์ประกอบต่างๆมีอะไรมาให้บ้างนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับทำยังไงสแกน คิว อาร์ Code ทัก ไลน์ทางร้านมานะครับว่าสนใจตัวโคมพี่โบ้สองร้อยวัตต์ตัวนี้หรือ โอ เอส สองร้อย ตัวนี้จะสั่งซื้อยังไงก็ทักไลน์มานะครับหรือต้องการสั่งทันทีเลยอยากสั่งด้วยตัวเองเก็บเงินปลายทางได้ก็อยู่ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ กดแล้วก็สั่งซื้อทำรายการได้ด้วยตัวเองขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะมาแนะนำตัว โอ เอส หกสิบ วัตต์นะครับหรือ โอ เอส หกสิบ ตัวนี้ เป็นตัวที่คุ้มค่ามาก แนะนำเลยแล้วเจอกัน